เว้ย มึงนั่งอหย่างใจลอยอยู่มึงเป็นอีหยังก็เดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ยเฒ่าบ่ให้กวนเศร้าจังใด น้องผัวกูตายเดี๋ยวนี้นะ
อุ้ยอีหลีวะโอ้ยมันตายตอนนี้กูเสียใจน้ำเด้อเสียวอุ้ยแต่อีตูนมันเนาะ
เออกูก็ดีตนมันอยู่ แล้วกูก็ดีตนกูนำ น้องชายอันผัวกูนะเกิดพร้อมกันแต่ว่าตายก่อนผัวกูน้องชายผัวกูนะ กูนะทั้งที่ตนตัวเองเนี่ยกระทั่งที่ตนผัวเนี่ยอันแท้ๆก็ที่ตนกูนี่แหละกูเคยได้ย่ำได้กลืนกูบ่ได้ย่ำได้กลืนเดี๋ยวนี้นะเออดาว
เอา น้องซ้ายผัวมึงตาย แล้วเป็นอย่างต้องเกี่ยวกับมึง อยู่กินนี่นะ
เอาก็เกี่ยวกับกูตัวหามึงแต่ละแรงเนี่ยเข้าบ่นั่งบ่นอนน่ะกูเคยได้กินแต่อันนี้กูบ่ได้กินโดนแล้วดาว
เอา มีหอดบอลอยู่บอลนอนน้องไหนมึงนี่
โอ้ยกะน้องชายผัวกูหันแหละเกิดพร้อมกันตายก่อนผัวกูอีกเออแต่ละแรงน่ะกูต้องได้ไปปั้มหัวใจเนียงไปเนียงมาปานไหนมันก็ยังบ่ลุกบ่ตื่นมันยังบ่ฟื้นปานนี้น่ะกูละอุกใจทั้งกูทั้งผัวกูอุกใจเดี๋ยวนี้น่ะ
เอา สรุปว่ามึงเว้าเรื่อง ผัวมึงนี่นะ
เออก็เว้าเรื่องนี่ละ กูนี่ละ มันบ่ขึ้นสองสามเดือนแล้วนี่กูบ่ได้สแต็กมันบ่ได้ลงห้องกูสองสามเดือนแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ยหามเกยกูคิดว่าเรื่องอีหยังไปสั้น เอา เอาไปพวกมึงกิน
แม่นอีหยังมึงนี่
กาแฟมาสึกมะเขือเผานกเขาบ่ขัน มันขันบ่มวนขันบ่อ่อนซ้อน เอาไปให้ผัวมึงกิน น้องชายมันตาย มันก็สิคืนชีพมาหามึง
อู้คัก มึงตายบัดนี้ น้ำกูแห้งมาสองสามเดือนแล้วดาว มึงตายแล้วครับผัวกูจะเอาน้องชายมันฟื้นคืนสิมาให้ได้นะนี่นะ
จัดไปเซียวคันมึงได้แนวใดนะไม่บอกนี่เด้อ
จัดไปพี่น้องกาเฟมาซึกผัวผู้ใดฮู้ซึกว่านกเขาบ่ขันขันบ่ม่วนขันบ่อ่อนซอนเอากาเฟมาซึกไปเลยแล้วผัวผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ยามกลางคืนกาเฟมาซึกฝากในเด้อพี่น้องกาเฟมาซึกรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์คักแน่นอน มะเขือเผาตึงแน่นอนพี่น้องรับรองกาเฟมาซึกเด้อ
กาเฟมาซึกมาเขือเผานกเขาบ่ขันขันบ่ม่วนขันบ่อ่อนซอนมันบอกกุ๊กกรูกุ๊กกู้ทีมงานขายตองหรือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศกาเฟมาซึกช่วยทานได้หนึ่งกับมีสิบสองซองหนึ่งซองแบกดื่มได้สามห้าสี่เทื่อเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์.